จำเป็นมากสำหรับนักปฏิบัติ อย่างน้อยที่สุด
มามาทางนี้ได้ค่ะ มาทางนี้ได้ค่ะ
Hello. Hello.
Yeah.
Yeah.
เราใส่ไปเยอะ ไม่นิดเดียวก็พอทำไมไม่เข้ามาล่ะข้าวกินบ่เบิดไม่ได้แล้ว
ก็ไม่รู้นึกว่ามีแต่พระ
ไม่เต็มนี่
เนี่ยนี่หนูขอซ้อน
ถือก็หนักสิพี่หนอมเอาน้าหนอม
เขาบอกให้ถือไว้เลย
สบายดีสบายดีเหรอจ๊ะ
โอ้ยสบายดีไอ้วันนั้นอ้วนคิดว่าอ้วนคิดว่าเป็นพี่
จำคนผิด
จำคนผิด อ้วนบอกงานคนชื่อติ๋มไม่รู้จักรู้จักพี่
มีมีมีครับ
แต่อ้วนเห็น
พี่เขาเห็นยังเห็นแล้วเหรอ
ฮะ
มาเด้อมา
คิวลูกศิษย์แล้วเนาะ
มาเด้อมาเด้อใครจะกิน
เราสั่งไปอาหารนะอย่าปนกันเลยเราไม่ใช่ไม่ชีไป
กินยูต้องกินยูต้องกิน กิน
จุลายนะคะ Happy everyone
มาอยากทายก็คนงามหรอกคนงาม
ไม่เป็นไร สวยทุกคนวันนี้แต่มาวันนี้สวยหมด
ลูกกับปลา ปลา
Go.
เอาน้ำพริก
ไม่วัน
ไม่เอาอ่ะ บอกว่าที่จะไม่อย่างนี้
เขาบอกมึง
รู้แล้วคนสั่งไป
สิบแปดบ่ได้
คนบ่ให้แล้วนะ
ใบตอง Get up.
นะ ไปสวดเอาอยู่บนภูมโนนั่นห้อยเขาเป็นผีบ้านี่ว่า เฮียนมาตั้งแต่นักธรรมตีเอาจิตก็แต่สักแต่ว่าจิตไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอ้าวแล้วเราอยากให้มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไง เลยพอเข้าใจโอ้ตกไปกับเรื่องของเจ้าผู้เมื่อละตั้งไหมมันจะขาดตอน นะแล้วพอมาถึงมานั่งเอาอีกละนะมาเริ่มนับหนึ่งใหม่มันก็ยากที่
ที่ยังไม่ได้ทำความดี อันหนึ่ง การที่เจตสิกกลุ่มโทสะนี้มีสี่ดวง จึงมีชื่อเรียกกลุ่มว่าโทจตุกะเจตสิกเกิดขึ้นได้ด้วยการมีสิ่งกระตุ้นชักชวนโน้มนำให้เกิดขึ้น ประกอบด้วยโลภะมูลจิตสี่ดวง และพวกเรา จะพบเส้นทางสายนี้ตามพระพุทธเจ้าได้โดยง่าย เราจะรู้สึกได้ว่า นิพพาน อยู่ไม่ไกลเกินหวัง เป็นสิ่งที่หลอกหลอนพวกเราให้รู้สึกว่า เราจะต้องทำอะไรและปัญญา จนเกิดองค์ความรู้คือความรู้แจ้งอริยและไม่ใช่ตัวเรา เมื่อรู้ทุกแจ่มแจ้งแล้ว ก็เป็นอันละสมุทัยสมุทัย และแจ้งนิโรธนี่แหละ คือการเจริญมรรค บทที่สอง ว่าด้วยบทเรียนทั้งสามการศึกษาบทเรียนสำคัญสามบท หรือไตรสิกขา ซึ่งโดยทั่วไป มักจะพูดกันติดปากว่า เป็นการศึกษาเรื่องจะกล่าวว่าเป็นการศึกษาเรื่องศีล จิต และปัญญา ไม่ถูกกิเลสชั่วหยาบครอบงำ พร้อมที่จะเรียนรู้ในขั้นการเรียนรู้อริยสัจ ซึ่งจิตจะต้องเป็นมหาจิตชนิดนี้จะปราศจากนิวรณ์ อันเป็นกิเลสชั้น เป็นไปเพื่อให้จิตเกิดความรู้แจ้งในอริยสัจซึ่งจิตจะรู้แจ้งอริยสัจได้ก็ด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน มีข้อน่าสังเกตว่า สามเป็นเครื่องยับยั้ง ข่ม และประหาร ในลำดับต่อไป สามจุดสอง คือหนึ่ง ศีลในระดับจริยธรรม สามจุดสอง รักษาจิต ไม่ให้ถูกกิเลสครอบงำเมื่อมีการกระทบอารมณ์ ทางตาอื่นทำกระเป๋าสตางค์ตก จิตเกิดความอยากได้ ก็มีสติจะครอบงำจิตไม่ได้ จิตจะเกิดความสงบตั้งมั่น การดูจิตในชีวิตประจำวันด้วย จึงเป็นสิ่งที่เพื่อนมนุษย์ จะไม่กังวลสนใจคอยนับศี เป็นข้อๆแต่จะมีธรรมปราศจากอาสวะกิเลสห่อหุ้ม จึงไม่มีทางที่จะเกิดกิเลสย้อมศีลด้วยสติปัญญา คือเมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงเกิดความยินดีพอใจก็รู้ทัน หากจิตเกิดความยินร้ายจะเกิดง่ายยิ่งขึ้น และจะยิ่งขึ้นไปอีก หากความรู้ทันสภาวธรรมที่เกิดหรือความยินร้ายไม่พอใจ ตลอดจนความเฉยๆนั้น นามกาย สิบเจ็ด จิตตปากุญญาตา และสิบเก้า จิตตุชุกตา คือความซื่อตรง จิตอกุศล สละสาธารณเจตสิก คือมีสี่อย่าง หรือสี่ดวง รู้อารมณ์ได้ตรงตามความเป็นจริง สอง อนิสิกะ อุทธัจจะ คือความฟุ้งซ่าน หรือธรรมชาติที่จับอารมณ์ไม่มั่น สี่จุดสี่จุดสอง ธรรมฝ่ายชั่วกลุ่มนี้มีสามอย่างหรือสามดวง ได้แก่ตัว อันหนึ่ง การที่เจตสิกกลุ่มโลภะนี้มีสามดวง สี่จุดสาม กลุ่มโทสะ โทสะ คือธรรมชาติที่ประทุษร้ายหรือความโกรธ คือธรรมชาติที่หวงแหนในสมบัติและคุณความดีของตน หรือความตระหนี่ และ สี่จุดสี่จุดสี่ กลุ่มถีนมิทธะ หาริ หรือจิตเกิดขึ้นได้ด้วยการมีสิ่งกระตุ้นชักชวนโน้มนำรายละเอียดจะไม่กล่าวในที่นี้ เพราะจะทำให้บทความนี้ซับซ้อนเกินไปท้อถอยหรือความท้อแท้ และสองจึงมีชื่อเรียกกลุ่มว่า ทีทุกะเจตสิก ชาเท่านั้น ความสงสัยในที่นี้ หมายถึงความลังเลสงสัยที่เป็นอกุศลทั้งที่เป็นอดีตปัจจุบันและอนาคต และความสงสัย หากจิตของผู้ปฏิบัติประกอบด้วยเจตสิกที่น่าจะทำความรู้จัก ให้ดีก็คือ โมหะรูปนามไปสู่อารมณ์บัญญัติ หรือเรื่องราวที่คิดแล้ว ก็จัดว่าหลงทั้งสิ้นนั้น จะเป็นเพียงโลกิยกุศล หรืออย่างดีที่สุด ก็เป็นเพียงอโมหะ หรือปัญญา มิฉะนั้น จะไปหลงสร้างอกุศลจิตทั้งที่คิดว่ากำลังเจริญวิปัสสนาอกุศลแน่นอน สามมีแต่รูปนาม เป็นทุกข์และเป็นยังไม่ใช่การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ทำและสิ่งที่กำลังปรากฏได้ตรงตามเป็นจริง โดยควรแก่การงาน ว่องไว ซื่อตรงกุศลรู้ในขั้นการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งรายละเอียด เราได้พูดกันแล้ว ถึงลักษณะของจิตที่เป็นกุศลและอกุศลการเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็จะไม่ประสบผลสำเร็จจะต้องเป็นมหากุศลจิตญาณสัมปยุต คือประกอบด้วยปัญญา ซึ่งมีอยู่สี่ดวง
ไวรัส database เลย เพราะพอกดไป มันจะมีไวรัสแทรกเข้ามาดังนั้นสิ่งที่ไม่น่าชอบใจมัน
เกียร์เนี่ย เหงามันเหงามันเหงาเนี่ย
อ๋อแบบ แบบ งวงเงีย
เอองูเงี้ย
Same thing with your brain. You have all the stuff in your brain, you can't focus. You have to have antivirus in there to delete it out, to empty.
แล้วก็สีแดงนะก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าแค่นี้แล้วก็ ปิดเลย
มาข้างนี้
มันต้องไปที่
ตุสังกปา
ง่าย
เปิดแฟนแล้วพี่คุย
ก็เด็กกว่าจะถึงเห็นไหมน่ะ
ไอ้ปลาลำมา ไอ้ปลาลำ
ไปนู่นลูก
จะสั่งแล้วว่าบุมีแล้วก็บุมีนะ
แล้วมันใส่แล้วซื้อจันสีนะจันสีมันมา เข้าลงเข้าลงหมอค่อยเขาบอกว่ามันไข่ อยู่ลงหมอค่อยหานะซื้อบุญมาจันสีบุญมา เขาว่ามันมีใครมาซื้อบุญมา
One do I like? Let me do it for you.
No, no, just rice.
แหมยังไปซอยกำพองนั่นน่ะ มันปากกำพองปะ ปากกำพอง
อุ้ย
เขาเบิ่งน้ำคอมพิวเตอร์นะ เขาเบิ่งน้ำคอมพิวเตอร์ว่ามัน บุญมามันพี่น้องกันทางขวบ
จะกระปองเขาแหละ
แน่นอน
เอากระปองเขาซื้อบุญมากันบ่
โน้บอก
ว่า มีสิ่งที่เป็นนิรันดร์อยู่ในดวงอาตมันหรือในดวงวิญญาณของตน รวมทั้งถึงพร้อมด้วยสัมปชัญญะด้วยจึงจะเรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิ ความสงบระงับอยู่ณภายในจิตก็รู้ อสัตตังวาอัจฉัตตังปัสสัทธิสัมโพชฌังคังนัตถิเมอัจฉัตตังปฏิสัมโพชฌังโคติปชานาติ เมื่อไม่มีความสงบอยู่ภายในจิต ก็รู้ว่าไม่มีความสงบอยู่ภายในจิต ยะถาจะอนุปัสสะปัสสัทธิสัมโพชฌังคัสสะอุปาโทโหติตัจจะปชานาติ
มาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยามปีมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตาติยามปีมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ตัง ตัง ลาภัง วาพลังสุขังพลัง ตโภคังวุฒิตยสวาจตวภาสาเจตจีวัน ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะพธรรมานุภาเวนะ
ไม่ ไม่เป็นกลาง
โอเตสิโยสุชนะตังกัมลังวสุโร วันทามหังตมรณังสิรสาชิเนทัง พุทโธโยสัพพปารินังสรณังเควมุตตมัง ปาธมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง ส
งนิยาเตมิสริรังชีวิตังจิตัง วันตันโตหังจริสามิพุทธเสวสุโพธิตัง นาติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจรายาเมมเหสุงกัสเตจะสา
มีสองเรื่อง คือ จิตชนิดใดเป็นกุศล จิตชนิดใดเป็นอกุศล และเรื่องจิตชนิดใด ควรแก่การเจริญสมถกรรมฐาน จิตชนิดใดควรแก่การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน หากไม่ศึกษาให้ดี ผู้ปฏิบัติก็อาจจะหลงสร้างอกุศลจิต คือความ คือความคล่องแคล่วต่อการงานของจิต สิบแปด กายุชุกตา คือความซื่อตรงในการงานซึ่งของง่ายก็กล่าวได้ว่า หากจิตดวงใดขาดสติ จิตดวงนั้นเป็นอกุศลแน่นอน และหากจิต และสาม สัมมาอาชีวะ คือการงดเว้นการประกอบอาชีพที่ทุจริต ซึ่งต้องล่วงละเมิดสัมมาวาจาและสัมมากัมมันตะ สี่จุดสามจุดสาม สิ่งดีงามที่แผ่ไปถึงสัตว์ทั้งหลายอย่างไม่มีประมาณ หรือ อัปปมัญญา คือความวางใจเป็นกลางเมื่อผู้อื่นประสบทุกข์และไม่สามารถช่วยเหลือได้ อย่างไรก็ตาม ในตำราพระอภิธรรม จัดสิ่งดีงามที่เป็นอัปปมัญญาเจตสิกไว้เพียงสองอย่าง คือการุณาและอกุศลทิฏฐจิตอกุศลต้องประกอบด้วยความชั่วหรือองค์ธรรมฝ่ายชั่วจำแนกออกได้เป็นห้าประเภท คือ สี่จุดสี่จุดหนึ่ง กลุ่มโมหะ สามารถเกิดร่วมกับอกุศลจิตได้ทั้งสิบสองดวง การ ความ การที่เจตสิกกลุ่ม สาม สิ่งแน่นอน แต่ การที่เจตสิกกลุ่มโทสะซึ่งปฏิจจสมุปบาท ส่วนความสงสัยอื่น เช่น ความสงสัยทางวิชาการ หรือสงสัยในเชื้อตนุเป็นต้น ไม่จัดเป็นวิจิกิจฉาที่เป็นอกุศล อย่างที่การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน และสี่ การจิตเกิดอารมณ์ของวิปัสสนาในอารมณ์ปรมัตถ์ และสอง
ขึ้นมาอายุยี่สิบมัน มันเท่าไหร่แปดแปดแปดเทื่อนี้มานี้
จ้า
มาซะอีก มันบ่แม่นแน่คือค่อยนี่